มาค่ะหิว หิว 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 ตอนนี้อยู่แมคโคร จะมาซื้อของ ก็เลย นี่กินก่อนเลย หิวหิวนะคะ บะหมี่ค่ะ บะหมี่ต้มยำ หมูหมัก ลูกชิ้นหมู หิวค่ะ อืม ร้อนร้อนร้อน อร่อย ไม่ต้องเติมอะไร อืม เส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ อืม อืม เจอ fc หลายคนเลยที่นี่ อืม ที่ถามบอก ไม่พายายมาด้วยเหรอ อืม <laughs> อืม อืม เส้นหมี่อันนี้อร่อยเส้นเล็กๆคน เส้นเล็กๆ เหนียวนุ่มเดียว อืม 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 อร่อยค่ะ อืม หิวอะ ก็ ไปทำอัลตราซาวด์ใช่ไหม ต้องกินอาหารตั้งแต่ ก่อนแปดโมงเช้าไง เออ แล้วเราก็เคยกินแบบสายๆอะเนาะ ก็กินไปได้หน่อยนึง แล้วถึงตอนนี้หิว <laughs> เข้าแมคโครมายังไม่ซื้อของเนี่ย แวะมากินก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปซื้อของ อืม กินก่อน เดี๋ยวเดินไม่ไหว ตอนนี้น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า อ๋อ ลดอยู่นะจ๊ะ ตั้งเป้าไว้จะให้เหลือ เจ็ดสิบห้า ทุกคน จะได้ไหมเนี่ยกินแบบเนี้ย ฮะ จะ จะได้ไหม เจ็ดสิบห้า <laughs> อีกสี่โลจะลดไหวไหม ได้นะ ชิวๆยี่สิบเจ็ดโลฉันยังลดมาแล้ว อะไรก็อีก กิโล อีกห้าโล อืมอีกสี่ อีกสี่โล อืม สดน้ำร้อนๆน้ำเขาร้อนอยู่ก๋วยเตี๋ยวมันต้องน้ำร้อนๆ จะอร่อยถ้าน้ำไม่ร้อนไม่ไหวนะเนาะ อืม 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 อร่อยค่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ fc แถว เมืองเก่าโขทัยเจอกันเด้อ พรุ่งนี้จะพายายไปเที่ยวเมืองเก่าโขทัยเด้อ อืม อร่อยมาก อืม ลูกชิ้นก่อน ชิ้นหมู อืม อร่อยค่ะ แล้วไปซื้อน้ำ แต่คนนั้นเอาน้ำให้คนขวดดิ เอาน้ำขวดนึง อืม อืม ปิ้งไก่ วันนี้กินถั่วงอก <laughs> ไม่รู้จะมีอาการเปล่า อร่อยจังเลย ผมหมดแล้ว ฉันกินไหวไหมไหวอยู่ ดูฉันเคี้ยวจ้ะ <laughs> อืม อร่อยมาก อืม อือหือ ร้านค้าก็ว่างหลายร้านเนาะ <coughs> อิ่มไหม อร่อย อิ่มอร่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษทิชชู่มาลืม บ๊ายบายไปแล้ว โอ้ยอิ่ม